นึบๆนั่นน่ะ
ครับ
เอาแค่นั้นก็ได้
แต่ลางเทื่อก็ฝันก็รู้ว่าฝันเนาะครับ
อืมนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วนี่แหละมันคอยเป็น
คือคนมาฆ่าเสียฝันก็เข้าลมหายใจในในฝันนะครับมันก็ตื่นเองมันครับ
เออแต่ฝันยังชนะดอก
ครับ <chuckles> แม่นครับ
<laughs> ฝันกับชนะเออแนวมัน เอาเอามาใส่ เฮาบ่ได้เคร่งเฮาบ่ได้เครียดดอกเฮาเฮ็ดไปนึกได้ยามใดก็ เบิ่งแหน่จักหน่อย มันขึ้นแค่ สองสาม วินาทีนึบนึบล่ะเอา มีคนมาก็เว้าไปนำคนไปคุยไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดงานไป
ครับบางทีก็คุยคุยก็เป็นคือกันครับ
เออ อืม
มันก็บ่ออกจาก
คุยก็เป็นตอนเฮาคุยเป็นนั่นนั่นล่ะมันเริ่มดีมันมันเริ่มเข้าใจคำว่า ผ่านคำว่าอุปจาระได้
ครับ
สมาธิเคลื่อนไหวได้บ่เฮาเฮ็ด
มันก็ยังมีความรู้สึกอยู่ตรงหน้าผากคือเก่าครับ
คุยวับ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 ไปตอนนี้ก็นึบนึบอารมณ์เกิดบ่ได้
ครับ
สังเกตเบิ่งโลดบ่ฮักไผบ่ซังไผเด้ตอนนี้พอใจบ่พอใจบ่มีแต่ว่าคุยไปคุยไป
แต่แรกๆก็ยากอยู่ครับ <chuckles>
เออก็จั่งซั้นแหละเว้ยก็สิเอามันทอเพิ่นโลดเนาะ
มันก็หลงหลงนำครับลางเทื่อก็ได้ครับ
<laughs> เออแม่นห่าลางเทื่อก็ไปห้ามมันแม่นบ่ห้ามบ่มันคิด
แม่นครับ
ปล่อยมันโลด นั่นแหละจั่งซั้น
เริ่มหลังๆมานี่เริ่ม
เริ่มเริ่มทันแล้วเริ่มรู้แล้ว
เริ่มปล่อยแล้ว ครับ
นั่นแหละมันก็ค่อยอัตโนมัติไปเลย
ครับ
เพิ่นอธิบายทีเดียวก็สิเป็นรวบเอาแต่ยอดโลดก็บ่แม่น
ครับ
เออเอาขั้นต้นกูเป็นแบบนี้เพิ่นว่าแบบนี้เป็นแบบนี้เพิ่นว่าแบบนี้ มันก็ค่อยนั่นไปตั่ว
แต่ว่าก็หาลางยามก็เผลอเผลอบ้างก็มีครับ ผมก็อยากมาโดนแล้วล่ะครับแต่ว่าบ่ได้โอกาสพอดีมีมาธุระทางนี้ก็เลยเลยเข้ามาครับ
บ่ต้องเคร่งบ่ต้องเครียดบ่ต้องเร่งบ่ต้องหยังเฮ็ดผ่อนๆคลายๆสบายๆ คิดได้ก็เฮ็ดคิดบ่ได้ก็บ่เฮ็ด นะ แต่ว่าอารมณ์โกรธโมโหนี่บ่ค่อยมีนะ
ครับ
ใจเย็นหลาย คือส่ำใดส่ำหนึ่งช่างแม่งดอกมัน
ครับมันสิเป็นเรื่องบ่หัวซาอยู่
มัน มันสิว่าเอาเองมันมันสิเป็นของมันเองดอกมันหนีโลด
ครับ บางทีมันก็
มันฮอดบ่อธิบาย
ครับมันมันก็เป็นเบื่อเป็นรำคาญไปซี้ครับ
แม่น
บ่อยากสนใจจั่งซี้
เออนั่นแหละนั่นแหละมันมันบ่อธิบายหยังดอก
ครับ
มันเบิ่งแล้วย่างหนีโลด
ครับมันเป็นแบบนั้นแหละครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละรักษาตัวเอง
คร้านคร้านเว้านำครับ
นั่นแหละ ศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดคือการบ่สร้างศัตรู
ครับ
ในใจเองน่ะในใจเจ้าของเองนี่แหละ เออเจ้าของได้ไปสร้างมันเองเนาะ <laughs> เนี่ย พวกนี้เดมาแต่ทางใด
มาแต่มุกดาหารค่ะหลวงพ่อ
เออ
อันคุณยายเพิ่นอยู่อันสำนักที่อันคุณยายแก้วเพิ่นฝากปัจจัยมาถวายนำค่ะ พันหนึ่งค่ะก็เลยพได้โอกาสมาหาหลวงกราบหลวงพ่อนำค่ะ
เออ เหนียวใส่ได้นี่
มาค่ะ ทำบุญ อันผู้อื่นกะโมดอันมานำคือกันค่ะปู่
เออเออ เฮ็ดไปเบิดซุแนวล่ะในนี่ล่ะ
หลวงพ่อเพิ่นเว้าว่า ที่ว่าเพิ่นบ่รับปัจจัย
มาเด้อทำบุญเด้อ
เติมน้ำมันเพิ่นสิรับพรบ่นั่น ถือใจอยู่
จังซี่แล้วเอาแล้วเนาะ เออ จะมาทำท่านั่นหลายพวกอันไอ้แอดแบทจังซั่นจังซี่เอ้ย
ที่ว่าพระบ่รับปัจจัยอะนะ
เออ
ว่าเพิ่นไปเติมน้ำมันนี่เพิ่นสิรับพรบ่นอน้ำปั๊มน้ำมันรับบ่นอเนี่ย
เอา เออจังซั่นแล้ว
เป็นแบบ เอ่อถือถือความหลวงพ่อว่า
เขาแย่มา ภิกษุรับเงินและทองเป็นอาบัติจังนั้นจังซี่นะ
อา
ไม่ไปถอนแขวกูไปเห็นว่าเขาเสียพรได้จังว่าเด้อสัตว์
ที่เขาส่งเขาส่ง เขาส่งข้อความมาบ่คะ
เออ
เขาสิตอบอยู่ในอันนั้นติ อยู่ใน
ในมันอยู่ในอันของเขาพวกนั้นพวกที่เป็นผู้รับข้อมูลดอกบางคน
เออ ครับ
เขาก็ เขาก็มีแบบคำถามหรือว่าเขาตำหนิ นะเขาก็อ่านเบิ่งจักหน่อยแล้วเขาก็
เป็นคอมเมนต์มา
คอมเมนต์มา
ในในพวกนั้นแหละ
บ่ได้ไปปล้นไปฆ่าผู้ใดดอก มีแต่เขาอยากให้
โอ้ยพวกอิจฉากันนะพวกบ่มีปัญญา
ครับ
มีเฮ็ดได้คือกูบ่โลดแหล้วเฮาก็ได้ยากหยังวะเนาะ <laughs> เออ เงินกูก็ได้แล้วทองกูได้แล้วเพชรกูก็ได้แล้วได้บาทนี่ยังว่าได้ซั่น
นี่ครับ
เออมันคือว่าให้กูดีแท้
แต่ที่จริงแล้วบ่มีหยังจักแนว
<laughs> แล้ว มันก็เป็นความจริงเนาะไปเติมน้ำมันผู้ใดเอายถาวาริวหามันผู้ใดเอาเด้เนาะ
ครับ
เออเติมมันแล้วเอาเอาพรเอาแล้วละบ่สิให้พรมันมีใครเอาเด้ล่ะแม่นบ่ซั่น คือพวก หมู่หลวงพี่ครูบาอาจารย์ไปถอนแขวจังซี่แหล้ว
อืม
เอาเงินไปได้ก็บ่เอาได้พรหมดเด้ <laughs>
แม่นโพดบาดนี้ครับ ตอบก็ได้
โอ้ย
ดีปานใดก็บ่เอาแล้ว จ้ะ
พักจักโมงครับ
จักหน่อยก็สิไปละนี่
นี่จักหน่อยก็สิ เอ่อ หลวงพ่อลุกพู้นแหล้ว ผม
<laughs> เมื่อก่อนโลด
บ่ฟ้าว
หาลังเทื่อมันต่อเป็นสุดนี่เห็นบ่นี่
ติครับ
มันต่อเป็นสุดเป็นสุดเป็นสุดมาเอาไปแล้วมึงบ่พักเลยก็มีเด้มันไปเลย
โอ้พัฒนา เดี๋ยวเอาเปรียบหมู่เพิ่นน่ะ
แม่นอยู่ เอ้า
พวกนี้ฝึกได้ขนาดใดแล้วเป็นแบบใดแล้วเอาว่าแบบ
อันพวกซุมขน้อยบ่ค่ะหลวงพ่อ
เออพวกเจ้าเดี๋ยวนี้แหละพวกมาสุดหลัง
อัน มีแต่ฟังหลวงพ่อใน YouTube นั่นแหละค่ะหลวงพ่อแล้วก็ก็เฮ็ดเวียกไปนำอยู่ค่ะก็ปฏิบัติไปนำมันจักสิได้ส่ำใดบ่ได้ส่ำใดค่ะหลวงพ่อแต่ว่าฟังหลวงพ่อประจำอยู่ค่ะ
เออเบิ่งหม่องสิได้หรือบ่ได้เด้อ
ค่ะ
ฟังไปนำเฮ็ดงานไปนำนี่ได้แม่นบ่คะ
ค่ะ
นั่นแหละหม่องมันดีคักบ่ฮู้จัก
เพราะว่าฟังอยู่ตลอดเวลาเบิดมื้อเลยนะเปิดไว้โทรศัพท์นี่เปิดไว้เลย
เออ แม่น สังเกตอารมณ์ได้หรือบ่ได้ อารมณ์ความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจโกรธเกลียดผู้นั้นผู้นี้บ่
ค่ะ
ถ้าบ่โกรธเกลียดนั่นแหละคือได้ได้ความสงบ
ค่ะ
ได้ความว่างได้ความว่างภพบ่เกิดนี่ต่างหาก ได้บ่แม่นวัตถุบ่แม่นได้นั่นได้นี่เข้าใจบ่ล่ะ
ค่ะ
ได้ เปล่าได้ความสงบ
ค่ะ
เออ สูญเสียความโกรธไปแล้วที่ตัวมันได้เข้าใจบ่ล่ะ ตัวนี้ต่างหากเด้อ ได้นี่คือบ่มีหยัง
แต่ว่าคันกระทบมันก็บึ้มบึ้มอยู่กันอยู่
บ่ได้อันนี้ อันนี้ได้นรก
ค่ะค่ะ
อันนี้ได้นรกเด้อ
ค่ะ ค่ะ
อืมนี่แหละ
มันจะเป็นบึ้มบึ้มคือเก่าอยู่ปู่แต่ว่าตอนปฏิบัติกะก็พ่อพ่อรู้สึกว่าพ่อรู้สึกว่าพ่ออันนั้นอยู่ปู่
บ่เอาตัวนั้นซ้ำนั่นให้มันต่อเนื่องแน่ละเว้ย
ค่ะ
ให้มันทันกว่านั้น
ค่ะ
อารมณ์ความรู้สึกที่เราบ่พอใจนั่นแหละภพเกิดเกิดแบบนั้น ภพคืออารมณ์ความรู้สึกเด้อ บ่พอใจสูนให้เขาอย่างรุนแรงนั่นแหละภพเกิด ดีใจอย่างรุนแรงกับภพเกิดคือกัน
ค่ะ
ที่สุดของเฮานี่คือบ่ให้มีอารมณ์เด้
มันก็มีคือเก่าปู่แต่หากเศร้าไว้กว่าเก่าอยู่จังน้อยค่ะ
บาดนี้ให้พวกเจ้า ไปหา เครื่องสังเกตความคิดเจ้าของ คือจับจุดเนื้อโล่งนี่แหละเอาอาการปิติมาเป็นตัวสังเกต
ค่ะ
ถ้าความรู้สึกนี่ออกปุ๊บมันไปหักผู้นั้นมันไปสร้างผู้นี้ ความคิดพวกเจ้าสิออกไปหาหักหาสร้างคนสัตว์สิ่งของเด้ เดี๋ยวก็ไปพอใจผู้นั้นบ่พอใจผู้นี้
ค่ะ
นั่นแหละถ้าถ้าตัวนี้อยู่นี่ถ้าพวกเจ้าฝึกไปแล้วตัวนี้อยู่นี่ แม่นคิดไปก็สร้างความรู้สึกพอใจบ่พอใจบ่มี นี่ต่างหากตัวตัวว่าเอา เอาคือเอาความว่างเอาความบ่มีอารมณ์ ใช่ป่ะล่ะเอาเอาตัวนี้
ค่ะ
บ่แม่นเอาแบบเห็นนั่นเห็นนี่บ่เอาได้จังซั่นประสาทแล้วอันนั้นประสาทจังซั่น
ค่ะ มันหากว่าท่านได้ได้เบิดมือดอกพอ <laughs> มันได้ชั่วคราวอยู่
เอาฝึก พวกเจ้าฝึกจับจุดอารมณ์แบบนี้
ค่ะปู่
แค่เฮาเหลือบตา ลงไปเบิ่งปลายดังเฮาเองเหลือบตาลงไป หายใจเข้า ยาวๆ แต่ทำความรู้สึกว่าลมลมเฮาลมที่มันเข้าในหูดังมันสิขึ้นมาเทิงหน้าผากเด้อ หายใจเข้าลึกอยู่แต่ว่าบ่แม่นไปตามลมท้องเด้บ่แม่นไปตามบ่แม่นไปตามลมในท้องในในยุบหนอพองหนอ เออหายใจเข้าลึกแล้วทำความรู้สึกว่าลมนี่ขึ้นบนขึ้นหน้าผาก มันนิ่มๆนวลๆเองดอก โอ้เขาไปลงอุโบสถ บอกไอ้ คำพูดถ่าก่อนรอก่อน แล้วก็ตัดสิน มีผู้ใดมีความรู้สึกนั่นบ่ เป็นข้าวเดียวนึงเด้มันบ่ได้เป็นยากเลย
มันเป็นแบบใดปู่
มันเป็นนิ่มๆนวลๆเป็นนึบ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 อยู่นี่นะ
มันเป็นหนักๆอยู่
เออแต่ว่านักๆโยนๆต้นๆก็ว่าไป ยูๆก็ว่าไป ในระหว่างกลางคิ้วเฮานี่บางทีมันก็ขึ้นกลางหน้าผาก
หนักๆแถวนี้
ถูกต้องนั่นแหละถ้าว่าเป็นแถวนี้ก็ถือ
ตอนเฮ็ดเวียกอันทำงานอยู่บ้านก็เป็นอยู่ปู่แบบนี้เฮาแบบว่าเฮาเฮ็ดเวียกไปนำก็ทำความรู้สึกอยู่หม้องนี้ก็เป็นหนักๆอยู่บางครั้งอยู่ปู่
อืม เออนั่นแหละรู้สึกตัวทั่วพร้อมเป็นสมาธิเคลื่อนไหวถูกแล้วเออ
ค่ะ
บัดนี้ให้มันอยู่มากกว่าเก่าอีกพยายามจะไปคิดถึงผู้นั้นผู้นี้คิดถึงลมให้มากมันก็ขึ้นมาเองบางที่มันบ่ได้คิดถึงลมมันก็ขึ้นมาเองคือกัน
อันนั่งนะจนตลอดเวลาเป็นจังไดปู่มันดีอยู่บ่
นั่นแหละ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 เอิ้นว่าอาการปิตินี่สิเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌานอยู่ในฌานเจริญฌานเจริญสติปัฏฐาน
ค่ะ
เออเฮาเอาความรู้สึกไว้ในกายเฮาได้ดันแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออกายในกายหนึ่งก็คือลมหายใจมั่งกายในกายหนึ่งคือเวทนาในเวทนาอันหนึ่งมีเฮาเวทนาในเวทนาเออจิตสิเป็นผู้รู้เด้อบัดนี้จิตในจิตก็นี่แหละมันรู้ของมันอยู่ซั่น
ค่ะ ค่ะ
พวกเจ้าบ่รู้ทันตอนมันคิดไปซื่อๆ
ค่ะ
จึงเอาดึงขึ้นมากับลม
ค่ะ
เออทำความรู้สึกตัวนี้ให้มากเถอะถ้าได้เบิดมือหังดีบ่ต้องไปเคร่งเครียด
ส่วนมากมันสิอยู่กับการเฮ็ดเวียกอยู่ปู่แต่ก็ก็จับอยู่ตัวนี้จับอยู่อันเฮ็ดเวียกได้แม่นบ่ปู่พอจับอันกับอันเฮ็ดเวียกเฮาเฮ็ดเวียกแล้วก็มัน
เด้อ ถึกแล้วถึกแล้ว แม่น มันก็เนิบๆขึ้นเลยเพราะว่าเฮาบ่คิด
สิเกิด ค่ะ ค่ะ
คือเฮาบ่คิดหาผู้นั้นผู้นี้อีนั่นอีนี่บักนั่นบักนี้เฮาบ่คิดหาตัวนี้ขึ้นเลยเพราะว่าเฮาอยู่ตรงหน้าสติเฮานี่รู้การงานในตรงหน้าตัวนี้ขึ้นเลยเพราะว่าหยังกายเวทนาจิตนี่มันอยู่ในสติปัฏฐานสี่คือเก่ามันบ่ไปไสถูกต้องแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดอยู่จังซั่น
แค่นี้ก็พอบ่ปู่
เฮ็ดแค่นั้นแหละอย่าไปเฮ็ดแนวอื่นอีกอย่าไปหาอย่าไปคิดหาคิดหายิ่งต่อความคิด
ค่ะ ค่ะ
พยายามสังเกตอารมณ์ความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจอันนั้นล่ะภพภพเป็นแบบนั้น
ค่ะ
เออบ่ต้องไปว่าทิฏฐุปาทานศิลปตุอาทานอัตตวาทุปาทานเป็นปัจจัยเกิดภพภพเป็นปัจจัยเบื้องเกิดชาตินั่นเป็นภาษาที่เพิ่นสอนนี่ก็เอาความรู้สึกสอนเลยเอาสิ่งที่เป็นมาผู้ใดก็ฮ้อนก็หนาวผู้ใดก็สูนเป็นเนี่ยเคยสูนบ่เนี่ยนั่นแหละภพเกิดแบบนั้นเด้อเนี่ยโอ้ยเป็นตาย้านแท้ผู้ใดโมโหตายตายในอารมณ์ค้างโมโหนรกเด้อนี่เนี่ยมันก็รีบกลับเข้ามาหาลมหายใจเจ้าของก็เลยว่าเกิดหยังขึ้นก็สร้างกลับมาลมก่อนเด้อไผก็ดีลมบ่มีรูปบ่มีร่างบ่มีโตบ่มีตนดอกเออลมก็คือกายในกายหนึ่งของเฮาเองเนี่ยเฮาก็อยู่ในสติปัฏฐานสี่เฮาคือเก่านะภพเกิดบ่ได้ถ้ามันเป็นแบบนี้คือภพเกิดบ่ได้เด้อมันหนาๆเตอๆอยู่นี่เออหนาๆเตอๆพวกเจ้าหั่นน่ะนวงๆมันนั่นล่ะซับเป็นยังใหญ่นั่น
หนักๆยังหนักอยู่เลย หนักจังวะ
เอาภาษาเราว่ามันสิอีกแบบนึงเด้เรื่องใดนิ่มๆนวงๆหรือยุ่งๆบ่ทันเป็นหรือเป็นเป็นแบบใดเอา
โอ้
โอ้จ้ะ
อันนี้เด้เป็นแบบใด
ลองเฮ็ดดู
มีมีความรู้สึกแบบใดในตัวนี้นะมีอยู่บ่
ไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
มันบ่ทันได้เป็นแต่บ่รู้สึกอะไรนั่นน่ะ
อืม
<laughs> แต่ถ้ามันเฮ็ดเป็นแล้วมันก็มีความรู้สึกคือเอาผู้นี้ก็นี่น่ะมันนวงๆนี่แม่นบ่ล่ะ
อ่ามันหนัก
เออใช้ภาษาเฮาว่าหนักบางคนว่านิ่มๆนวงๆบางคนว่าเป็นเสียวๆบางคนว่าเป็นยุ่งๆก็อันเดียวกันกับเจ้าเป็นนั่นแหละ
อันหนักหนักค่ะ
เออ หนักๆซ่าๆนั่นแหละอันภาษาเจ้าความรู้สึก
ค่ะ แต่ว่ามันก็บ่เป็นตลอดดอกปู่เป็นบางเป็นบางครั้งอยู่บางครั้งก็เป็นเองอยู่
ตอน ตอนใดที่เฮาบ่คิดตอนนั้นเป็นนั่นแหละว่าง
ค่ะ ค่ะแม่นแม่นอยู่ค่ะ
นั่นแหละว่างเด้อ
ค่ะ
นั่นแหละพยายามอยู่กับตัวว่างตัวนี้ให้ได้ตัวนี้เป็นตัวรับประกันความว่างเฮาให้เฮารับประกันความบ่คิดให้เฮาได้ตัวที่ว่าเป็นนี่เด้อ
แต่คันมันคิด คิดเฮากลับมาไวอยู่ปู่
กลับมาลมกลับมาลมก่อนเอาลมเป็นเป็นหลัก
ค่ะ
เป็นจั่งซั้นนี่เฮ็ดถูกแล้วล่ะเดี๋ยวเพียงแต่ว่าไปประคองให้มันได้มากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ แต่ความคิดหลายๆปู่คันมันมาอยู่ในอันนี้ความคิด
ปล่อยความคิดเลย
มีตลอดเวลา
บ่ต้องห้ามความคิดแต่อยู่กับความรู้สึกนี่
อ๋อความคิดก็สร้างมัน
ก็สร้างมัน ถ้าเฮาไปเป็นผู้คิดนำมันเฮาสิมีอารมณ์ตัวนี้สิหาย
ค่ะบ่เป็น
บ่เป็นหายเลยตัวนี้หาย
ค่ะบ่ค่ะปู่ ค่ะ
บัดนี้ก็สร้างมันความคิดนี่สิไหลไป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 แต่อันนี้อยู่คือเก่านี่
ค่ะ
เออแล้วเจ้าสิรู้จักดอกว่าความคิดนี่สิถูกรู้เอง
ค่ะปู่เป็นจั่งซั้น
โอ้มึงบ่แม่นกูกูบ่แม่นมึงมันสิเข้าใจเองดอก
ค่ะเป็นจั่งซั้นอยู่ปู่
แต่ว่าตอนนี้พวกเจ้านี่กำลังห้ามมันอยู่มึงสิคิดไปหยังแบบนั้น แม่นบ่ล่ะ
ค่ะบางครั้งก็คุมมันอยู่
นี่บ่ต้องคุมปล่อยเลยแต่ว่าเอาความรู้สึกนี่มาไว้ในโต
ค่ะ
นี่แหละตัวจับดักความคิดจักบ่ล่ะมึงคิดไปโลดกูฮู้มึงแล้วกูบ่คิดไปนะมึงกูสิอยู่ในความรู้สึก ของตัวเองนี่ต่างหาก
ค่ะ
เออนี่ฟังเข้าใจแล้วบัดนี้คิดไปอีกเอานี่มันคิดคิดไปเลยแต่กูก็เฮ็ดงานคิดไปได้มึงสิคิดไปไสอันนี้อยู่นี่
ค่ะ
เนี่ยเฮ็ดงานไปเลยอันนี้อยู่ความคิดคิดไปมึงจะไปหาผู้นั้นหาผู้นั้น
อันลมบ่เห็นก็สร้างมันดอกปู่ลมบ่เห็นก็สร้างแต่ว่าอันนี้มันหนักๆมันรู้สึกว่ามี
ก็ช่างมัน แม่นมันเป็นขั้นสองแล้วขั้นต้นเด่นน่ะวิตกวิจารปิตินั่นคือลม วิตกคือลมเข้าลมออกวิจารประคองลมปิตินี่เอิ้นว่าปฐมฌาน
ค่ะปิติบ่ค่ะอันนี้
เออปิตินั่นแหละขั้นสองคือมีปิติเกิดขึ้นเลย
ค่ะ
เออเป็นเอกคตาแน่เอกคตาคือ จิตตั้งมั่นในอารมณ์ที่เป็นหนึ่งเป็นอุเบกขาเราเด่น
ค่ะ
ลมบ่มีบาดนี้ขั้นต่อไปในความคิดที่เกิดพวกเจ้าสิไปคุมคุ้มความคิดเดี๋ยวนี้
ค่ะ
บ่ได้คุม ขอให้เอาตัวนี้เตอร์ๆพวกเจ้าไว้ดิ
กลับมาหม้องนี้ทันทีเลย
น่วงๆ เออ ว่าตั้งแต่มันอยู่นี่คิดน่ะคิดไปโลด
ค่ะ ค่ะ
เอาตัวนี้ประกันไว้ตัวนี้พบเกิดบ่ได้เพราะว่าความรู้สึกเกลียดเกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้บ่มี
ค่ะแม่น
นี่ปล่อยมันคิดเลยอย่าไปดึงมันขึ้นมา
ค่ะ
เออความรู้สึกเฮาอยู่นี่
ค่ะ
นี่มันแยกเองเลยนี่แยกกายแยกจิตนี่มันนี่นี่ก็อยู่นี่คิดก็คิดไปคิดไปรอบโลกพุ่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้อยู่นี่บ่เป็นหยังปล่อย เป็นสั้น
กรณีที่มันอันนั้นครับที่มันเกิดอาการบ่ถูกแล้วมันมันตึงตรงหน้าอกแล้วมันเหมือนมันจะหดเข้าไปข้างในมันก็ชามือยามออก
อืม นั่นก็หลอกหลอกให้ออกมาคิดคือกัน
ครับ แต่ผมก็บ่ได้คิดครับผมก็อยู่ในจุดเดียวเลย
ถูกต้อง เออมันสิตัวเฮาไปเบิดนั่นแหละอันอันตัวนี้บางทีก็โยกได้บัดนี้
ครับ
โยกหน้าโยกหลังถ้าเดียวก็แสงปุ๊บปุ๊บ
ครับ
พับพับเออถ้าเดียวก็หายใจฝืดใจตัน ถ้ายิ่งยิ่งไปจ่อเอาคือเป็นแนวนี้เป็นก็เข้าอีก
ครับหายใจหายใจแรงขึ้น
เออปล่อยเลยกูสิอยู่กับนี่อย่างเดียวโลด เออมันก็บ่เป็นหยังมันเป็นเพราะว่าเฮานั่น ไปจ่อมันเกินไปเมื่อจ่อแล้วหั้งเป็น มันจุดหมายของมันคือเฮ็ดให้เฮาออก ออกจากความสงบเท่านั้นนึงเด้จุดหมายมันนั่นแหละ เอาเป็นละละบัดนี้ เป็นหรือยังบัดนี้
โอเค
อันนี้เป็นแล้วถึกขึ้นหรือยัง นั่นแล้วมันบ่แล้วเป็นได้มาเรื่อยๆ
อันฟังหลวงพ่ออยู่ตลอดค่ะเบิดมือเปิดให้แม่ฟังนำค่ะ
อืมอืมอืม
ป้าเฮาก็จะได้กลับ
เรียนมาหลายแล้วล่ะครับผมก็ได้
กลับเนาะหลวงพ่อกลับเด้อค่ะ
เออไป
มีข่าวว่ามาสอบนึงอยู่ค่ะกลับไปกวาดค่ะ
เออเออเอาเดี๋ยวเขาจัดการไว้ด้วยขั้วดอก
ค่ะ
อืม
สำนักแม่แก้วบอก
ค่ะแม่พี่แก้วอัน สิ้นเดือนนี้เพิ่นก็สิจัดงานอยู่ค่ะหลวงพ่ออินทวายเพิ่นก็พาจัดงานปีนี้
เออเออเออ
คุณยายเพิ่นก็ฝากปัจจัยมาเว้าเพิ่นฟังค่ะ
เออ
อ๋อยาย นั่นเฮ็ดบุญนำเลย ค่ะ
ผมสิขออนุญาตครับพอดีผมเอาอั่นแฟบกับปุ๋ยคอกมาให้นะครับ
เออไปครับ เออเอาเอามาไว้นี่รถเดี๋ยวเขาจะเก็บเขาคั่วเอง